สบายดีพ่อแม่พี่น้องมุขเพื่อนมือทุกคนเนาะยินดีตอนฮับทุกทานเข้าสู่ซองนานาแฟมิลี่เดอมืมนีกะสวนกันเนาะกับน้องธงกับสาวมีนาเนาะ่าสิไปเกี่ยวเข้าช่วยอาจารย์ลาวเพื่อนเนาะเชิญทุกคนไปติดตามฮับซมน้ากันเลยเด้อว่าจะเป็นจังไดเนาะโดยมอนีเฮากะสีไซตตัวนี้เนาะเป็นพาหนะในการพาเขาไปเนาะว่าลองเปลี่ยนบรรยากาศเปลืงว่าสั้นว่าสาวมีนาเพื่นว่า ลองขี่รถจักรไปเบื่องแม่ว่าสีบรรยากาศมันดีได้เพื่อนว่าแนมเห็นทงไฮทงนามันจะแบบงามอย่างคะนะเขาก็เลยว่าสิซ้ารถจักรไปเนาะไปน้ำกันเลยเด้อทุกคนตอนนี้เขาก็กำลังขี่รถจักรออกไปเนะาะเขาจะไปเงินสัม,มินาเนาะบูว่าเพื่อนท่าเ,าเาพื่อนท่าเฮาบอเนะว่าเพื่อนไปกน่อลเล่นะ มี่เท่าวาสีพากันออกไปช่วงงานเศร้าก่นอกนีอ่เนาะแต่ว่าอว้นแบบมันมีลูกค้าเข้ามาหาเนะเาะก็จะเข้ามาเอาเครื่องที่เขาตัดให้กับเจ้านะถ้าได้สายพ้นโค คือซีดีองตอนนี้ถ้าว่าภาพมันสั้นก็บขอโทษขออภัยเนาะว่าเทากับบนบสูได้อันนั้นเนาะทั้งอันทั้งขับรถทั้งถ่ายคลิปนเนาะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่เนาะเป็นครั้งแรกที่ว่า เอาสิคีรถจักรถ่ายคลิปไปน่ะเนาะนหลายแต่ก็เพื่อจะขี่รถใหญ่ยายนย่ะถ่ายแต่ว่ามื่อนี่เอาใซลรถจักรเนะ mm hmm. เา,าเนะ mm hmm. มื่อนี่หันรถไล่หลายเนาะคือบาร์เห็นกับเจ้ามีอันคารา,าวานรถฉีบกว่านเนาะเอากรบโปนงใส่เนาะ สงสัยน้องพงหันมาท่าอยู่นี่ก่อนแล้วเนาะหรือว่าเพิ่นออกไปแล้วเนาะเฮาก็ยังงูเนาะ เสาเกษาก็มาอยู่นี่เนาะเบาสมบัติสบายดีเด้อน้องพงมาแล้ววะสบายดีแม่ดโดยไปวัดมาว่าเมื่อเช้านี่โดยสบายดีบบาวสมบัติสบายดีเสาเกษา กำลังเฮ็ดุยังสบายดี่เนาะคือว่าสุมเจ้าไปปะคอยแล้วเด้วค่ะเมื่อกี้หันคาราวานรถที่เบ่กใหญ่้างหน้านี่บ่การที่ไปหาบ่ล้อจะไปหรือได้ไปช่วยเลยแม่พี่น้องยังคาดหวังยิ่งบ่ได้ช่วยเลยเพราะว่าโสบายดีเด้อลืมสบายดีรถของอาถึงบ้านจะไปเวกได้เป็นแน่ได้ คน,นบซ้อนกันเอาีน่นยังด,ดับ<ะ>หรือว่าน,น้องทงมาเจาก,ก็ซ้อนน้องทงอันสาวเกสาก็ซ้อนข่อยจบ<ะ>กัแ้เป็นย่แต่โบ,บ<อ>สามาคีกันเหตุดได้ก่อยซามนี่นะมีอ่ะมีแม่นนาะมีสาวเกษาแ่สาวมีนาแม่ผ่นเห็ดกอยยังก่อกอยก้อย ก้วยนีวย็มี่น่ม่ินเนอะกยวซบ่อบาสมบัตินียมีก้เรอยาเข้าเจ้าก้อยข้าวเหนียวอีกว่าเออผูพันหู้เนาะฮาพันผูู้เมื่อนี้กับคนเป็นยวนยว่าอยู่เนาะยูเฮยนสามิากะกยเจ้า็นกัน่นอะแต่ว่ารสชาติเดมันจะแข่งแข่งกว่าก้อยข้าวเหนียว หรือว่าคือกันปลอยเจ้ามันจะนุ่มตัวแดดแ่บสะลุกข้าวเหนียวกับข้าวเจ้านุ่มกว่าข้าวเหนียวโอ้เวลาเข้าออกมาเห็นแต่เข้ามอกกลุ่มกันโอ้กลายเป็นเนื้อเดียวเลยนะผมแม่นเบเออเฮากับบูฮู้เนาะอันนี้ผู้เพิ่นนั่นเพิ่นฮู้เพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะ บบอทนัดปันไหาเรื่องก้อยแบบเดียวก็ปนเข้าแกเข้าวันแล้วมาะโดยโดยมีกรเบกล้วนี่กวยขนีดอันนี้อันนี้มีแต่หน้าที่กินอย่างเดียวลูกชายคอยต้องเอยงมีน้ำตาลดยอันนี้อันนี้พิเศดพิเศษให้เนาะเพราะว่าหาบัวไซน้ำตาลเนาะ ซิมมองดูบัษซอยน้ำตานี่แซบบัวทงบัวชนะยังไม่ได้ซิมกับบัแซบแล้วซิมมองดูคือกันแหละต่างแต่ว่าความหวานซื่อๆตัวนี้มันมันสีแบบอันนั้นเลยนึงมัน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 ซือแต่ของหูเจ้าละมันซีหวานหวานมันมัน มันบอมันเดืข้า,าวอืมเนะาะจะหน่อยเฮากินอิ่มล้วกัสิได้พากันออกไปนาบ่าวลาวเนอะตอนนี้ตีนตีนรถน้องทงกับหัวเนอะสีน้ำปัน่นีปกินดีกว่าสีบดยางมาก็เอาวเลยดีโว,วย สบายดีน้องทงเนาะตอนนี้เฮาขี่รถมาฮอดอันบ้านซอกวางแล้วเนาะตีนรถเพิ่นหัวก็เลยแว่เปลี่ยนอย่างจะสกินน้ำปั่นเลยจะสกินน้ำอ้อยกินนะปันกินน้ำปั่นบออาไรแม่น้ำตัวไหนนตี่มัวาบก่ามหวาขี่มาไก่เติมะฮาก็ได้ การชิฮอดอันพอดีโชคดีอยู่ว่าพอดีการชิฮอดทางเข้าอันบ้านนันบ่าวลาวเนะหน่อยเลยเนาะรถ <laughs> ยางทัว <laughs>

ได้แล้วเนาะมีไข่มุกน้ำนอคนชัไข่มุกไงเนำเอาไว้ระจะไว้ตอนนี้เพื่นก็กำลังเปลี่ยนยางรบรเจะไว้เนาะ สปีดยังได้กับท,ท่านเหลาซางนแตบหองให้พ่อมเป็นปาดปาดอย่างเก่าหันมาหองเสยยังใหม่นงพงงว่ะแม่จะหาวิีอแม่อยูไ่ไสล่ะอยู่ป่า <laughs> ทิมเนี้ยมาอยู่ป่าละมาซเซยมโดยตอนนี้เฮาก็ฮอดเทียงนาบาวลาวแล้วนาะ เป็นจังได้ไ <laughs> ออนเพีย,ย,ดโ,ออยโดยข้ามานี่ยจนยาวแล้วเนาะเฮาก็ได้ขี่รถจักรนอนอยู่นนี้เนไหตอนนี้ท,ง <laughs> งนนทางสับกษสาเพิ่นกระพักพรอนนะเพิ่นเมือ่อยเมื่อกี้ติ่นรถน้นองธงกับหัวเนาะจุเฮากับเข้ามาหอดละจอดจอดติ่รถน้องธงเฮาอันเฮาเอา,เอา,เอา,เอาน้ำมานำ,นำได้นี่ใบเลน ไว้ใหน้นั่นเพิ่นกินเนาะซื้อน้ำก้อนเข้ามาเพื่อสิเข้าวมาหอดเปื่อ,อยบัดครึ่งหนึง่งเนาะเมียนกระติกน้ำก้อนอยู่เะฮะเออเพื่อสิฮอดส,สบายดี <laughs> มาอีกแล้วหอบหนึ่ง เ,นนเ,เ,นนเหนมแเฮี่เซลฟี่เยบอกี่เนาะอันนี้ก็คือพรหนะที่ว่าพาเขามาเนาะม,นน <laughs> มาสุดเนี่ยเ,เ,เท้าขี่ขี่รถจักรมาเนาะาไม่น้องทงเฮียหันบ่อนเ,เออลองเองบิ้งมบนงเธอโชคดีก็เห็นได้ เป็นยังคือ่ะมันเหี้ยหลวงพมันเหี้ยหลว่มีเหตุผลอย่างไรมันเหี้ยมันเหี้ยเหี้ยบอห่างยังอันหนึ่งใช่ได้อยู่โอ้น้องทงเจ้าสากอยู่บ่นี่ปลาเาฉากเบัตรคืนสดแจ้งโอเคลองมือดูมือเถื่อมันบอกอันนั้นบอเสียงเจ้าคอยจะต้องใส่ไหมแมนบอน้องทงหันเวลาเปิดคลิปกับเวลาปิดคลิปเดินระเบ้าคอยนะช่วงกลางๆคลิปก็โอเคอยู่ ตัวใดจะสีหายหน่ตัวลายนี่บ่เออตัวลายนี่เนาะนี่ตัวนี้แล้วตรงเด็ดเปิดตัวนี้เปิดมานี่มาเนาะเพราะขันหนามกันฮ่าตัวไก่จมควนตอนนี้กับเพิ่อนอันหาเข่าเที่ยงให้กินเนาะโดยสบายดีเบาจนนุ่ยสบายดีไก่สิแล้วละตี แล้วมื่อกี้แหละเกี่ยวเขายังแต่มัดกับขนโอ้แสดงว่าเฮามานี่เฮาสิได้มัดกับขนเนาะได้นะให้งานหลายมือนี้ให้งานหลายเนาะงานหลายแล้วมือเดียวมือนี่ยเนาะเียงนีนก็แล้วเลยเนี่ยมันใจน้องพงษ์กันมาเมื่อวานนี้น้องพงกับมามาแต่เศร้าเลยตแ่อาจารย์พุทธนมาเก่งๆมา้ีมาผู้เดียวเลยมาผู้เดียวเมื่อวานนี้เพิ่นมาผู้เดียว มือนี้มือนีมือผักกาดแล้วเพิ่นก็เลยมีมูมาน้ำมือนี้ก็ดีอยู่มาหลายคนน้ำมือเดียว่างหัวนี่ฝนแห้งเลยนะนี่น่าจะขั้นเด้งมับ้าเท่มั้งบ้เท่กับบ้าเฮ็ยบอมแมนเจ๊มาลุยบ้าเท่บ้แมนเนาะคือมาหลายคนแท้เนาะเบิ่งไปเบิ่งมาเป็นคืนยังเจ๊กึมวะเจ๊กึมเจโน่คือแท้บอมื้อหน้าคอยสิบปได้นัดเจอกับเจ๊กึมบอซะ บ่คือว่ะมีตาหุ่นคือหุ่นนาตากันบ่เบะดังกัแบบก่กันเลนะบ่ว่าเราูวสิมาเนาะก็เลยแบบเอเี่ยนเป็ี่นเยังม่จา้เาเปลุยๆเนาะนี่พ้าข้าเพิ่นนั่นนั่นก็มีตามักหงมีแกงแล้วก็มีลาบเนาะมาบ่กินนํากลาไป่มา ด้ยเลยน้องพ่อพี่น้องเลยนี้ก็ทั้งเช้าแกสายนะฮะจะข้นหาข้นบอกหาข้นนีกินข้าวน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องข้าวใหม่ปุนี่ดีอย่างแม่ข้าวเก่านะเบิงเบิง้าเก่าข้าวเก่าเนาะเพราะว่ากินอ่อนอยู่แต่ว่าแต่ว่าความหอมหันลุดลงแล้วเนาะสำหรับข้าวใหม่เนี่ยจะหอมชั้งยาบ้าพังหนึ่ ให้ใส่เมื่อกี้เพื่อได้กินโซก็ลองคำใหม่บังดูค่ะอืมแซบคักเนาะเจอได้เนอะอซบอ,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 อ่ะอ่ะอะอะกัดมักเพชรอ๋อมดเป็นหน่วยเลยเนาะแมนเนาะตำแบบบ้านๆแบบมีหน้านะแซบได้คอยบ้าน,นใส่เครื่องหลายกรบโบแซบมีตำแบบแบบนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องเห็ดหวานไรนะขนาเน้อแคบโดยตอนนี้เฮากะกินข้าวอยู่เนาะแล้วกะคลิปนี้เฮาสิได้จบไปก่อนเนาะแล้วเฮาสิไปต่อกันในคลิปอ่าคลิปต่อไปเนาะเฮาอันซีขนข้าวซอยเพิ่นเนาะไปมัดข้าวขนข้าวโซยอันเบาลาวเนาะโดยขอขอบใจมูเพื่อนเด้อที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปเฮาเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบขอบใจทุกคนหลายๆเนาะแล้วเจอกันไหมในคลิปหน้าเด้อสบายดี